ตัวทุกคนตัว มา
มองมองกล้องอยู่ครับ
เอางี้นะนี่
ได้ได้ได้
นี่นี่เก่าเดี๋ยวเอา เดี๋ยวถุงดำไปยันเนี่ยเออ
นี่มันจางอยู่
จะลอยมันขึ้นอีกขีดนึงก็ได้
โอ้มันขึ้นก้อน
ขึ้นสองขีดเลย
เออทิ้งทิ้งนี่
ไอ้โนดมันขึ้นขีดเดียวบอกว่าเนี่ยเฮ้ย
ออกออก
อ่าสองเลยสองสองไอ้เหี้ยเฮ้ยตอนแรกมันขึ้นขีดเดียวจริงนะเฮ้ยตกใจเลย
พี่โรด
ไอ้วีรพงษ์ไหนเองอ่ะ
ดีครับ
พี่นวด
โนด
เซ็นชื่อข้างล่าง
เขียนชื่อหน่อย
จริงล่าง
อ่านี่ผ่านแล้วของ ธีรพงศ์
เดี๋ยวผมกลับบ้านได้ผ่านแล้ว เอาไปทิ้งถุงเลย
เฮ้ยไม่ต้องกลับบ้านนะรอประชุมต่อ ไอ้ร้องใจบอกให้กลับบ้านเลย ทีหลังไม่ต้องเอาไลน์มา